กำแพงแก้วทั้งสี่ด้านด้วยกันนะจ๊ะลักษณะรูปบัวหลังเจียนหลังเต่า ส่วนอาคารหลังใหม่ครอบอาคารหลังเก่าหนึ่งหลัง
กุมกามเป็นปฐมนครของเชียงใหม่ วันนี้อำเภอสารภีจัดใหญ่กับงานวันชาวสารภี หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีของดีทั่วแดนทั่วแดน ที่หอประชุมอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองห้าหกหก นายเลอยศ พุทธชิโนรสกุล นายอำเภอสารภี เป็นประธานประชุมผู้เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมจัดงาน วันชาวสารภี หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีของดีทั่วแดนประจำปี สองห้าหกหก ตามโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านอำเภอสารภี โดยมีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันจัดเป็นครั้งที่สอง หลังจากปีที่ผ่านมาจัดครั้งที่หนึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงาม โดยกำหนดจัดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ณ บริเวณสนามกีฬาสถานีรถไฟ หมู่ที่ ห้า ตำบลยางเนิ้ง เพื่อเป็นการส่งเสริมรักษาพัฒนาฟื้นฟูการท่องเที่ยว กิจการด้านการเกษตร ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีศักยภาพและแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในการรองรับนักท่องเที่ยว และสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชน ส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน พัฒนาสินค้าโอท็อป วิสาหกิจชุมชน การแสดงศิลปวัฒนธรรมประเพณีล้านนา รวมไปถึงการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติ โดยเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอสารภี ในพิธีเปิดงานวันที่หนึ่งมีนามีการจัดขบวนแห่แสดงโชว์ของดีทั่วแดนตามถนนสายต้นยางสารภีมายังจุดจัดงาน มีการแสดงบนเวทีทั้งการฟ้อนเล็บและนางรำย้อนยุค การจัดประกวดนางงามสารภี ประกวดนางงามขวัญเฮือนสารภี ในแนวนางงามสุขภาพ การประกวดพระเครื่องกรุโบราณ จัดแสดงแผงพระเครื่อง การจัดมุมจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีสารภี การประกวดรำวงย้อนยุค การประกวดฟ้อนเล็บ และจัดรถม้ารถรางนำเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร บริการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในงานดังกล่าว ที่เป็นไฮไลท์จะเป็นการประกวดสาวงามที่เตรียมเปิดรับสมัครสาวงามในท้องถิ่น มีรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท พร้อมมงกุฎทรงเวียงกุมกาม บนเวทีที่อลังการรูปทรงเวียงกุมกามเช่นกัน ข่าวคืบหน้า เพจข่าวสื่ออาวุโสจังหวัดเชียงใหม่ จะนำเสนอในโอกาสต่อไป ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม และมานพวรรณวงศ์ ฝ่ายข่าว เพจข่าวสื่ออาวุโสเชียงใหม่ประจำจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน